ชีวิต ทับทิม อัญรินทร์ ซบอก พี่ฉอด หลังปิดฉาก สิบสาม ปี เห็นชัด ผันเป็นอิสระแล้วปังกว่าเดิม ชีวิต ทับทิม อัญรินทร์ ซก พี่ฉอด หลังปิดฉาก สิบสาม ปีไม่เคยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของช่อง อยู่ใต้ชายคาวิกหมอชิดมานานถึง สิบสาม ปีล่าสุดสาว ทับทิม อัญรินทร์ ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ ประเดิมเรื่องแรกกับผู้จัดมือไว ฉอดสายทิพย์ โดยสาวทับทิมบอกมีผู้ใหญ่หลายท่าน ที่ติดต่อเข้ามาแต่ด้วยจังหวะเวลาต่างๆ เลยทำให้ลงตัวที่การเปิดตัวกับทางพี่ฉอด ขอบคุณทุกๆโอกาสที่หยิบยื่นให้ตนนางเอกสาวยอมรับด้วยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยระยะเวลาที่อยู่กับต้นสังกัดมานานถึง สิบสาม ปี ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็น่ารักกับตน โดยบอกหากจะต่อสัญญากันจะมีละคร ให้เล่นต่อเนื่องสองเรื่องแต่สุดท้ายตนขอเลือกเป็นอิสระเพื่อท้าทาย และเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยตอนนี้มีคุยกับทางฉอด สายทิพย์ แล้วทั้งสิ้นสามเรื่องและทราบกันแล้วว่านางเอกเจ้าบทบาท ทับทิม อัญรินทร์ สิ้นสุดการเป็นนักแสดงวิกหมอชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีแค่รายการให้โดย ทับทิม ได้ประเดิมผลงานแรกกับทางเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Club Friday The Series สิบสี่ Love บี อี แอล ไอ อี เอฟ เรื่องสะใภ้จีน ประชันบทบาทนางร้อยในตำนาน กิ๊กสุวัจนี แฟนๆได้รับชมกัน แต่ที่ทุกคนจับตารอดูว่าพระเอกคนแรกของ ทับทิม จะเป็นใครซึ่งล่าสุดทราบมาว่า คือพระเอกหน้าหล่ออย่าง หนุ่มเอียงสิทรา นั่นเองโดยมีบวงสรวงอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ เก้า มกราคม